ตัวไหนวาร์ปได้ติ๊กด้วย
สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ก็เล่นนานมาลงกันครับ1 ชั่วโมง 13ครับ ตอนนี้ก็กองทัพนก
บน
หาวิธีเอ็นครับ
บนคุยอะไรครับ
เอ็นไม่ได้ นกเต็มสนามครับ <laughs> โอ้
ไอ้เหี้ยมันเห็นเนี่ย
จะเอานกไปเอ็นหรือยังไงครับ
ไม่ใช่ลูกหาเหมือนกันว่ะ
เออ
บาแหลกไปหมดทุกข้างแล้วครับ
เฮ้ยไอ้ไหนวาร์ปได้วะ
เฮ้ยคุณส้มท้าบ้าก่อน
ไม่มีมานา เรียกไม่ได้
มาทำงานถึงมีมานา
อ๋อนี่ไง
ซื้อนี่ไง
ใครว่าเรียกได้เนี่ยของใคร ของใครเรียกเลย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 
เนี่ย ของผมอ่ะเรียกตาย
เรียกดิเรียกดิ บุกมันก่อนเลย
ไม่จะออกมา
เอา
วาร์ปไหนเนี่ย
เอาเลยเรียกแล้ว
มา
ไป
เอาก่อนรอก่อนรอก่อนรอก่อน
อย่าเพิ่ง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 
กลับมาเลย
เฮีย
ไอ้เหี้ยแล้วออกยังไงเนี่ย
แล้วรีบสไลด์เอาดิสไลด์เอาดิแล้วรีบสไลด์ป่าแตกดิ
วิ่งไว้
อันตีเลยอันตีอันตีแฮมเมอร์
บีเคบีมากเลย มึงคนเดียวเลยนี่นะมึงไม่ก่อนพี่บ้า
จัด ว้าว
โอ้ไม่รู้จักไปน้อง เดี๋ยวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
เฮียจบแล้วล่ะไอ้สัตว์ อ่า ภารกิจ
ไอ้เหี้ยแม่งเดินชิวๆเลยอ่ะดูดิดูดิ
เฮ้ยคอนเถอะกูไม่อยากเห็นภาพโดนเอ็น กดแล้ว แค่นี้นะครับผมบ๊ายบายครับ
โอ้ยเหี้ย
เกมนี้ก็ชั่วโมงกว่าๆครับถึงมากครับ
แม่งได้จิ